เฮ้ย เอาไม้ไปตัดสนาม คิดได้ไง
ร่วงไหมร่วงไหม
เราเราขาดเราขาดผู้หญิงเนี่ยอยากได้ผู้หญิงเนี่ยเราเข้าทีมเป็นหมอเลย
โทษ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  มันมันเอาเอาผม
ทีหนึ่ง
แจ้งหน่อยแจ้งหน่อย recheck กันหน่อย recheck กันหน่อย
เดี๋ยวทำไมเขาสนับเยอะจังวะโอ้โห
recheck กันหน่อย recheck กันหน่อย recheck กันหน่อย
เฮ้ยมัน
สวย
โดนอ่ะมันโดนอ่ะ
เฮ้ยสวย
เฮ้ยลำ
เฮ้ยโดนสอง
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เขาพร้อมเขาพร้อม
ยังยัง
ไปเลยสเปิร์มสเปิร์มซูเปอร์ไปเลย
เอาลืนกูอยู่ไหนอ่าเขายิงเขายิงครับ
อุ้ยเป็นยากมาก
โอ้ยอย่าไปยิงด้านบนอย่าเปิดกระสุนยิงด้านบนดิ
ไปเลยสเปิร์มซูเปอร์
อะไรไรสัตว์ ไอ้เชี่ยอะไรไรสัตว์ ไอ้สัตว์เอ้ย
เฮียกูดูว่าเจอกับแฟมิลี่ไอ้สัตว์เอ้ยกูดูว่าเจอกับ เอ เค
เชี่ยอะไรล่ะ
เอา
เชี่ยอะไรล่ะ
แม็กบอยมาหมด
เชี่ยอะไรล่ะโอ้ยโดนสนับโดนสนับโดนสนับโดน
สวย
ไม่เรายังเหลือเรายังเหลือเรายังเหลือใจเย็นใจเย็นเรายืนเต็มเรายืนเต็ม
เฮ้ยมึงเอามือเอาดิ
ครับครับว่าไงครับว่าไงครับ
ยืนคนเดียว
อ๋อ
อะไร
ปืนเป็นหมัดแล้วปืนปืนเป็นหมัดแล้ว
ก็ก็ได้ละ คนเดียวคนเดียว
โอ้โอ้เก่ง
เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
เขาไม่ตายจริง
เออ
จะให้กูทำไมเนี่ยกูยิงให้สัญญาเขาอยู่
ไม่ได้ตั้งใจ
เฮ้ยไม่พัดพัดพัดนัดนึงพัดนัดนึง
สอง
ระวังระวังล้วงปืนระวังล้วงปืน
เฮ้ยทำไมไม่โดนวะ
ไม่
หลายรอบแล้ว
พี่มาพี่พี่มาฝึกวิชาศาสนาผม
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ไม่ขอขอเล่นก่อนได้ไหม
ได้
มามามา
เดี๋ยวเดี๋ยวดูข้างล่างก่อน
โอ้ย
เฮ้ยเริ่มเข้ารูปแล้วนะเนี่ยเล่นกี่เข้ารูปแล้ว ไอ้เหี้ยติ๋งด้วยไอ้สัตว์
ยังยังไม่เป็นระบบเลยไม่รู้หน้าที่ตัวเองเยอะเลย
ตัดหน่อยตัดหน่อยตัดอยู่ตัดอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฝึกเรื่อย
ไม่ โอ้ยเชี่ยโอ้
ๆขวาลงพี่
ใครแบบ ใครปล่อยสนับอยากเล่นไม้
ห้าสองห้าสอง
กูซัก
ใครมัน
เฮ้ย
ตัว
เอาไม้เป็นสนับคิดได้ไง
ร่วงไหมร่วงไหม
เราเราขาดเราขาดผู้หญิงเนี่ยอยากได้ผู้หญิงเนี่ยเราเข้าทีมเป็นหมอเลย
โทษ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  มันเอาเอาผม
ทีหนึ่ง
แจ้งหน่อยแจ้งหน่อย recheck กันหน่อย recheck กันหน่อย
เดี๋ยวทำไมเขาสนับเยอะจังวะโอ้โห
รีเช็คกันหน่อยรีเช็คกันหน่อยรีเช็คกันหน่อย
เฮ้ยมัน
สวย
โดนอ่ะโดนอ่ะ
เฮ้ยสวย
เฮ้ยลำ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเอาอ่ะ
เขาจะยิงแล้วเขาจะยิงแล้วเขาพลาด มาดิ
ล้มอีกต้องล้มอีกต้องล้มอีกค่อยเข้าต้องล้มอีกค่อยเข้าต้องล้มอีกค่อยเข้า
อุ้ยติดไม้
ล่วงสนับล่วงสนับล่วง
อุ้ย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 
ขี้ไม่ดิสัตว์
แทงกันเองระวังระวัง
ไอ้ใช่ไหม
โอ้
โดนปืนโดนปืน
ผมถือปืนต่อยไม่ได้ครับถือปืนต่อยไม่ได้ครับ
That I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together
สวย
cause I wanna have worth. Working hella hard,
ตีตี
put me in the
อย่างนั้น
dirt. Gonna go far, man, listen to my words.
เอาเร็ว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 
Star, man, life's like a blur when you're working this hard.
ไป
Yeah,
ไปไปมั่นใจหน่อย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 
บอกไปเอาฉลามมันไม่ตายเหี้ย
เพื่อนกับ
เขาวิ่งเขาวิ่งขวาเขาวิ่งขวา
อาจารย์อาจารย์
ขวาวิ่งขวาอุ้ยโดนโดนโดน
แล้วหัวต้มไปยิงฟรีทำไมหัวต้มไม่ต้องยิง
เสียกับแมว
I'm cold inside.
พี่พี่
มาดิ
แม่
พี่
เอ้ดาเมจไม่ดี
กูต้องดูกูต้องดูกูถ่าย
โดนโดนโดน
อยู่
หนึ่งปักฉามล่วงไอ้เหี้ย
โอหมัดสู้ก็ได้ไหมสัตว์
โอ้ยรู้เลยรู้เลยลำเลยลำเลย
ใช่ใช่ใช่
Anybody else who tests me, I'm ready. Looking at my hand and it's steady.
มันต้อง
เจ็บไปสองแล้วผมเจ็บไปสองแล้วผมเจ็บไปสองแล้วนาทีกับแตก
มันต้องพิมพ์อะไรนะเพิ่มปิดปิดแถบไอ้ข้าง
เจ็บเจ็บ
โอ้ย
สวย
เจ็บปืนเจ็บแล้วเหลือสองปี
เทสเธอ
แต่เดียว
ๆเห็นพลาดเห็นพลาดเห็นพลาด
เขาวิ่งนะสุดเขาวิ่งนะสุดแล้วบวกแล้ว
จริงจริง
อ้าว
เฮ้ยโดนชี้
โอ้โหสุดขาวล่วงฮะเหลืองฮะเหลืองฮะเหลืองจะตีเหลืองอ้าวบวกกันมัน
ตัวไอดิชั่นไปหนึ่งสถานีนั้น
โอ้ยเหี้ย ตกได้เหี้ยคนหนุ่ม
ไปครับสถานีครับ
คุณ
เล่นโดยเซอร์นครับผม
โตสวยพี่โตสวยพี่โตพี่ข้างหลัง
ล่วงครับเหลืองครับ
เอาว่ะเอาว่ะพี่แบ็คแบ็คปล่อยพี่แบ็คปล่อยพี่แบ็คปล่อยพี่แบ็คอะไรอะไรอะไร
โทษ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 
ปืนมาปืนมา
เชี่ยอะไรล่ะเชี่ยอะไรล่ะ
เบบี้เบบี้ปืนเบบี้เบบี้เบบี้
ไม่เดิน
โดนโดนสนับตัดตอนนี้
เบบี้สวนเบบี้สวนมาไปดิ
ไม่ไม่พี่โซพี่โซใส่หน่อย
สวย
เบส
เออ
ไปกับปืน
คือเมื่อกี้สวนสนับไปแล้วไง
เชียโบไม่ใช่ไม่ใช่มึงเชียโบอ่ะ
อาดุ
เป็นแอคเตอร์อะไรวะ
อาดุล อาดุชียาโบหลวง
ผมล้มผมล้มผมล้ม
สวยสวยสวย
ปากคอ
โอ้โหเหี้ยมันทื่อเพื่อนตัวเองปืนโดนปืนไม่ยิง
ลง
เลย
มาเป็นมาเป็นแก๊งเลย
ถ้าคนเตลาบังตัง
ไปไปเฮ้ยเต็ม
เกินครบบ่ายเนี่ย
จะไม่
ล้มล้ม
ล่วง
ล่วงเอาเอาเลยเขาเอาเลยเขาเอาเลยเขาเอาเลย
ล่วง
ตาย
ล่วงสอง
เอ้ยปักฉลามมาปล่อยโอ้ยเฮียโดนอีโมไอ้สัตว์
โอ้ยชิชิโอ้ยโดนปืนยิงไอ้สัตว์ช่วยด้วย
ตัวเดียวตัวเดียว
โทษพี่โทษโทษโทษ
โดนไม้ตี
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
อ่ะเล่นพี่
สองตัวสองตัวหลังตัวนึงไม้ไม้ไม้
เอาเลยเอาเลย
โทษโทษโอ้โหโดนสอง
ปืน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 เหลือปืนเหลือปืน
บ้าหมดบ้า
ปืนเหลือปืนเหลือปืนเหลือปืนเออมันยิงมันทำอะไรไม่ได้จริง
ค่อยๆตีอะไรอย่างคนปักฉลามแทงแม่งเลย
มันหมดแล้วหมดแม็กแล้ว
เออ
เออจบ
เออสวย
ได้ได้ได้
พอแล้ว
โซปล่อย
เอาเร็วเลยได้ใช่ป่ะได้ใช่ป่ะ
ลอยลงโอ้ยเฮียโดนมาเชเต้
อนิเมะหนึ่งตาย
โอ้ยโดน
เฮ้ยไอ้เฮียสี่โมงเนี่ยไอ้สัตว์แม่งโดนปักฉลาม
เฮ้ยหลังหลังหลังลง
ไอสัตว์เลยตามไม่ทันไอ้จิ้มไปเลยพีจิ้มต่อไปดิพีจิ้มต่อได้เมื่อกี้
ไม่เป็นไร
ถึงมันถึงมันล้มมาเราจิ้มต่อได้จิ้มไปเลยจิ้มไปเลยเออ
ตาย
เกิดอีกแล้วอีกแล้ว
เฮ็ด
ตัวนะครับตัวนะครับ
สวย
อ่ะ
เออมันล็อกกูสวยพีทหมดยัง
ทางวิชา
อับดุลเทียโบอับดุลเทียโบเขาจะเข้าอับดุลเทียโบเขาจะเข้า
ใครวะอุ้ย
อุ้ยโทษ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 พี่โทษพี่
อนิเมะหนึ่งโอ้โหยี่โดนคิด
เออเดี๋ยวมาชีเออสวยสามตัวสามตัว
สวนดิสวนดิสวนดิมึงสวนดิสวนดิ
สวยสวยเลยตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวสวนมันไม่ได้
อย่าเผลอกดพูดนะอย่าเผลอกดพูดนะ
ใช่ไหมคนพี่ไม่อะไรวะน่าเขาโดนอะไรวะน่า
อะไร
ข้างหลังไม่เกี่ยวข้างหลังไม่เกี่ยว
เอายืนเอง
ไม้ลำไม้ล
ยืนเอง
เข้าดิ
ตายหนึ่ง
ไม่โทษโทษ
เดี๋ยว โอเคพี่
เอาเองเอาเองเดี๋ยวเอาเองให้
ตายตาย
ไปพี่
ปืนมันทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เอามีดเอามีดเอามีดนี่ผมเลยพี่ พี่โตแทงกูพี่โตแทงกู
แทงเขาไงจะไปโดน
พี่ลงแทนเลย
เหี้ยเลือดเหลือศูนย์